ผู้เสียหายชาวบ้านตำบลบ้านสิงห์อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์นำเอกสารหลักฐานเข้าขอความช่วยเหลือที่ศูนย์ดำรงธรรมอำเภอนางรองโดยอ้างว่าถูกข้าราชการครูผู้หญิงคนหนึ่งหลอกใช้ชื่อซื้อดาวรถเนื่องจากชื่อครูเนี่ยติดแบ็คลิสต์แต่กลับไม่ยอมส่งค่างวดทำให้ปัจจุบันถูกไฟแนนซ์ฟ้องร้องฐานยักยอกทรัพย์เนื่องจากว่าค้างชำระค่างวดรถถึงสองปี
ขับรถอยู่เลยอะพี่ ของผมนี่ห้าเดือนนี่เขา เอามีดไล่ฟันด้วย
โดยบริษัทแจ้งให้นำรถซึ่งเป็นทรัพย์สินของบริษัทไปส่งคืน ที่ผ่านมาพยายามติดต่อแต่กลับถูกบล็อกเบอร์และก็ได้รับความเดือดร้อนเพราะนอกจากจะถูกฟ้องร้องแล้วก็ยังตกงานอีกด้วย ด้านแม่ของข้าราชการครูให้ข้อมูลบอกว่าลูกสาวไปสอนหนังสืออยู่ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งจังหวัดสุรินทร์และเมื่อสอบถามจากเพื่อนบ้านในหมู่บ้านใกล้เคียงก็ให้ข้อมูลบอกว่าครูแล้วก็สามีเนี่ยเคยมีพฤติกรรมหลอกให้คนอื่นไปซื้อดาวรถแล้วก็ให้เป็นปัญหาลักษณะนี้เนี่ยมานานหลายคันแล้วแต่ไม่ขอให้สัมภาษณ์เพราะไม่อยากมีปัญหากับ
ขาดส่งมา